ได้เวลาสนุกแล้วสิ
พูดดีๆหน่อย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
พูดถูกน้องเขาก็พูดถูกแล้วไม่เป็นไร เขาก็พูดดีแล้ว ไม่ดุ
เป้สนุกไหมเนี่ย
น้องว่าพูดพอ
เละเทะบาร์เบอร์ อืมสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
โอเค
พี่เปานะพี่เปาเป็นพี่
จะเอ๋
แม่พูด
เอาออกก่อนนะคะลูก
อ้ำเร็วอ้ำข้าวก่อนอ้ำอืม